สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวสามสีนะคะ สามสิบ นาทีต่อจากนี้ไปเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ครับ
รับชมกันได้สดๆนะคะ ผ่านทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ
ใช่ครับ เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยนี่แหละฮะสามสี่รีวิวนะฮะ วันนี้คุณอาร์มธนภูมิจะพาเรากินอาหารไทยแบบฟิวชั่น
ค่ะ อืม
ในบรรยากาศเรือนไทยนะครับ และร้านนี้เขาเด็ดทั้งคาวและหวาน โดยเฉพาะของหวานนะฮะ ถูกใจสาวๆแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับท้ายสกู๊ปเช่นเคยเรามีการแจกของรางวัล
ค่ะ
เตรียมมือถือให้พร้อมนะฮะเพราะสกู๊ป on air อยู่เซลฟี่เต็มกับหน้าจอนะฮะและเดี๋ยวช่วงท้ายมารับของรางวัลกันส่วนตอนนี้ตามคุณอาร์มธนภูมิไปก่อนเลยครับ
อ๋อเจ้าทั้งหลายเจ้าเห็นแม่หญิงการะเกดกับพี่หมื่นหรือไม่ <laughs> มาอยู่ในบรรยากาศเรือนไทยแบบนี้นะครับผมก็เลยนึกถึงละครเรื่องบุพเพสันนิวาสกับพรหมลิขิตขึ้นมาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านนามิ สาขาศาลายาที่จังหวัดนครปฐมนะครับฟังไม่ผิดครับเขาชื่อร้านนามิจริงๆแต่อยู่ในบรรยากาศไทยๆแบบนี้แน่นอนไม่ได้เด็ดแค่บรรยากาศและไม่ได้เด็ดแค่ชื่อร้านแต่อาหารของเขารสชาติก็ยังเด็ดอีกด้วยแต่ว่าจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวตามไปเจอกับเจ้าของร้านกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแอมครับเจ้าของร้านนามิครับสวัสดีครับคุณแอมครับ
สวัสดีครับ
ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ที่นี่คือสาขาศาลายานะครับร้านนามิเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามีหลายสาขามากๆฮะ
ศาลายา มีสายสองพระรามสอง
ครับ
ถนนพระเทพเซ็นทรัลมหาชัยแล้วก็ที่เราอยู่นี่ก็คือศาลายาแล้วก็นครปฐม
ศาลายา ครับ
แล้วก็กำลังจะเปิดใหม่ที่ปากเกร็ดครับ
อ๋อ สำหรับที่นี่สาขาศาลายา
ครับ
ก็เอาแค่ชื่อร้านก่อนนามิแต่ว่าเดินเข้ามาคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของบ้านเรือนไทย
เมืองไทยครับ
เป็นไทยแบบเรือนไทยเลยอ่ะแล้วเข้ามาคือบรรยากาศมันไทยๆมันมีทุ่งนามันมีลำน้ำลำคลองอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยบรรยากาศที่มันร่มรื่นสวยงามมีมุมถ่ายรูปที่นี่จัดงานเลี้ยงจัดงานแต่งงานงานมงคลงานอะไรต่างๆเนี่ยครับพร้อมที่จะต้อนรับลูกค้า
ครับ ครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับสำหรับนามิ
เริ่มต้นสิบสามปีแล้วครับ
อุ้ย
ถึงวันนี้สิบสามปี
มานั่งตรงนี้แล้วเสิร์ฟอาหารแบบลายจัดเต็มมาแบบนี้คุณผู้ชมครับให้คุณแอม present เลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้นำอะไรมา present กับสามสีรีวิวของเราบ้าง
เริ่มจากสปาเกตตี้ก่อนเป็นอาหารฝรั่งแต่รสชาติไทยๆปลาแซลมอนครับเป็นอาหารฝรั่งรสชาติไทยๆ
ครับ ครับ สปาเกตตี้ชูชีปลาแซลมอน อ่า
อาหารไทยฟิวชั่นไปนะครับเสิร์ฟกับปลาแซลมอน
อือหือ ฮะ มันมีรสชาติหน่อยอะเนาะมันจัดหน่อยอะนะฮะ
มันมีรสชาติที่จัดจ้านใช่
มาสปาเกตตี้ครับฉู่ฉี่ปลาแซลมอนครับ อืมแต่มันไม่ได้จัดถึงขั้นแบบจัดมากจนแบบโอ้ยกินแล้วทรมานไม่ได้ถึงขั้นนั้นมันมีความเผ็ดแต่มันมีความหอมของน้ำฉู่ฉี่อะซึ่งมันสไตล์ไทยมากๆอยู่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วตัวเส้นคือมันมาพอดีไม่ได้สุกเกินไปนอกจากสปาเกตตี้ฉู่ฉี่แซลมอนนี่แล้วนะครับในโซนของ part ของ
อาหารไทยๆ
อาหาร อาหารไทยๆก็ยังมี
ข้าวไรซ์เบอร์รี่แกงเขียวหวานน้ำพริกกากหมูเข้มข้นมากครับลองทานดูครับ
อ่า ดูสิโอ้โหดูน้ำดูน้ำอันนี้คือเขียวหวานไก่
เราคัดเลือกวัตถุดิบพริกแกงอย่างดีครับเลือกทานได้เลยครับ
ครับ อืมแกงเขียวหวานดีมากเป็นแกงเขียวหวานไทยๆจริงๆอุ้ยน้ำพริกเพลินๆเลยที่สำคัญก็คือผักจัดมาแน่นๆเลยเป็นแฮมชีสถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือพิซซ่าแป้งกรอบของเราเนี่ยที่ทำให้คนรู้จักคือพอกัดไปแล้วเสียงเงี้ยคือกรอบนี่ก็คือทำออกมาสักพักแล้วนะครับ
อืม รสชาติดีมากคือมันกลมกล่อมกำลังดีเลย
ใช่
ชื่อร้านนามิมีอาหารญี่ปุ่นไหม
ครับ
มีนี่คือเลือกมาเสิร์ฟคือสองเมนูนี้โอ้โห
อันนี้ก็คือจะเป็นราเมงกุ้งเทมปุระกับข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอดนะครับ
นี่ไง คืออย่างที่คุณแอมบอกนะฮะว่าร้านนี้คนรู้จักได้ก็เพราะว่าเครื่องดื่มบิงซูเบเกอรี่ต่างๆของหวานต่างๆดังนั้น
บิงซู
นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะฮะ
ครับบิงซูข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยแล้วมะม่วงสุกก็คือมีตลอดเลยเหรอฮะที่นี่
ใช่ครับใช่ครับมีตลอดทั้งปีครับ
ยิ่งช่วงนี้แบบเริ่มจะร้อนแล้วนะ
ครับ
เริ่มจะร้อนแล้วบิงซูต้องมา อืมอร่อยชอบมากก็คือมันไม่หวานซึ่งถ้าใครชอบหวานขึ้นมาหน่อย
ก็เติมได้
ก็เติมได้ก็มีมีนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยนอกจากเบเกอรี่มันก็ต้องปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มไหมครับความชั้นของเขาคือแบ่งชั้นมาแบบชัดเจนมากนี่คืออะไรครับ
ครับมีครับ Dirty Honey ครับ
Dirty Honey
ก็อย่างที่บอกครับนามิจริงๆสิบสามปีเกิดมาจากร้านกาแฟ
Honey นี่คือ honey ครับ ฮะ
มีคนรู้จักเราจากกาแฟคนที่กลับมาหาเรามาทานกาแฟกับเรามาทานขนมกับเราก็ยังมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ชอบในรสชาติของกาแฟเรา
ครับ อืม
จริงๆการเสิร์ฟ Dirty ข้างล่างก็จะเป็นนมวิปครีมครับแล้วก็โรยหน้าด้วยกาแฟ
อ่า ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็ จะมีน้ำผึ้งครับ
อ่านี่เป็นน้ำผึ้งนะฮะ อันนี้เมนูเย็นแต่ไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ใช่ครับ
อืม แต่ละชั้นมันจะให้รสชาติที่มันแบบว่า ไม่เหมือนกันมันจะหอมนมนวลขมกาแฟหน่อยๆแล้วมันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงแบบท้ายๆเห็นร้านมันสวยแบบเนี้ย
ครับ
เห็นสถานที่มันโอ่อ่าร่มรื่นสวยงามทุกๆสาขาเขาตกแต่งสวยงามจริงๆไปดูในแฟนเพจได้ใครที่ไหนไปที่นั่นนะครับส่วนใครที่อยากจะสอบถามเส้นทางอยากจะจองอยากจะสั่งเค้กหรือว่าสถานที่ในการจัดงานต่างๆกับร้านนามิมีช่องทางออนไลน์ยังไงบ้าง
ก็ใน Facebook นะครับ Facebook ร้านนามิเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นามิ underscore center ไอ จี นามิ dessert cake นะครับลองเข้าไปดูได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ อ่า และวันนี้สามสีรีวิวได้มาเยือนร้านนามิสาขาศาลายานะครับพร้อมกับโอ้โหได้ชิมทุกๆเมนูจากความตั้งใจของร้านนี้ที่เปิดมามากกว่าสิบปีต้องขอการันตีเลยว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมากจริงๆครับมอบป้ายนี้ให้เลยครับสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยครับร้านนามิครับ
แหมพี่อาร์มจอยกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับถูก
ร้าน
อืม
ต้องฮะ
นามิก็อย่างที่ฟังกันไปมีหลายสาขาแ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับครอบครัวก็นี่แหละฮะนามิสาขาศาลายานะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
และอย่างที่พี่มาวินบอกไว้มีรางวัลมาแจกกันด้วย
ใช่ครับ
ใครเมื่อกี้ได้ถ่ายเซลฟี่ตัวเองแล้วหรือยังกับสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วเยี่ยมเลยนะฮะเข้าไปที่
อ่า
Facebook ของเรานะฮะ Facebook Fanpage สามสี่
ครับ
Review ครับแล้วก็ไปหาโพสต์เนี่ยนะฮะเป็นโพสต์นามิสาขาศาลายาแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยรูปเรานี่แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับรางวัลก็คือมีพิซซ่าแฮมชีสหนึ่งถาดแจกให้มีห้ารางวัลเลยนะครับให้กับห้าผู้โชคดีนะครับเออส่วนร้านไหนที่สนใจอยากให้สามสีรีวิวไปรีวิวก็สามารถส่งข้อมูลมาได้นะฮะที่
โอ้
inbox Fanpage Facebook สามสีรีวิวครับหรือว่า ไลน์ Official at ข่าวสามสีหรือว่าโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยฮะ
ครับ
ส่งกันมาเยอะๆนะคะ
ครับ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
อืม
ครับ
ค่ะที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้
ครับ
อือฮึ
นั่นก็คือเรื่องของฝุ่น
โอ้โหวันนี้หนัก
จริงๆ
ที่
มาก
เยอะ
<laughs>
ต้องเยอะแบบตะโกนเลยนะ
เยอะแบบ
เออเยอะ
เออ
ไม่รู้จะบอกว่าเยอะยังไง
มากเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้นะเราใส่หน้ากากอนามัยนะไม่ได้ป้องกันแค่โควิดนะป้องกันฝุ่นด้วยนะ
จริงครับ อืม
แต่ตอนนี้ต้องเป็นหน้ากากแบบที่ป้องกันฝุ่นด้วย
ตอนเนี้ย
N
นะ
ใช่
เอ็น เก้าห้าเอ็นเก้า
เอ็น เก้าห้า เอ็นเก้าเก้า
เออ
ห้าครับต้อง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 
อย่างเงี้ย
โอ้โหคือเยอะมากแสบคอไปหมด
ใส่แบบนั้นเลย
ใช่ครับ
บอกตรงนะคะแล้วก็คือตอนนี้หลายคนก็ไม่อยากจะออกไปทำงานกลางแจ้งกันแต่ว่า
จริงครับ ครับ
บางงานมันก็เลือกไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้
อืม
นะ
เออทีนี้นะคะนอกจากฝุ่นยังมีเรื่องของความร้อนอีกต่างหาก
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็ร้อนเหลือเกิน
เออ
ล่าสุดนะคะทางกรมอนามัยนะคะเขาได้ออกมาเตือนไปถึงกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้รวมถึงเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะว่าให้ระวังอาการ
ครับ
heat stroke เนื่องจากแดดร้อนจัดค่ะ
ครับ
เมืองไทยก็เป็นเมืองร้อนแหละนะคะแต่ก็ร้อนเกินนะคะเพราะว่ากรมอุตุเขาบอกนะคะว่าปีนี้ประเทศไทยของเราเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการเร็วขึ้น
อืม
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็สูงขึ้นกว่าปีก่อนๆนะคะอันนี้ฟังแล้วจะเป็นลม
ใช่
นะคะปกติก็ร้อนมากอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะโดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
โอ้โห
งานนี้นะคะกรมอนามัยนะคะเขาก็ได้ข้อตกได้มีข้อตกลงนะคะร่วมกับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะร่วมกันเฝ้าระวังและสื่อสารเตือนภัยความร้อนแก่ประชาชน
ครับ
รวมถึงเฝ้าระวังอาการนะคะและพฤติกรรมการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากความร้อนเนื่องจากสภาพอากาศร้อนนะคะจะเกิดให้จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการปวดหัวเอ่ยเวียนหัวมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนังนะคะหรือว่าจะเป็นอาการ
ครับ
heat stroke ซึ่งถ้าไม่ได้รับการปฐมพยาบาลทันทีอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีความจำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งนะคะ รวมถึงผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยง เช่นเด็กเล็กนะคะ ผู้สูงวัยนะคะ รวมถึงหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีโรคประจำตัวยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งทางกรมอนามัยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังได้แนะนำให้ทุกคนดื่มน้ำเปล่าเยอะๆบ่อยๆไม่ต้องรอให้กระหายน้ำนะคะ
อืม ครับ
รวมถึงการใส่เสื้อผ้าอยากให้เป็นสีอ่อนเพราะว่าถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยก็คือ
อ่า ครับ มันดูดแสงเนาะมันดูดแสง
แดดจะแบบดูดมาถูก
ใช่
แล้วก็รวมถึงการใส่แว่นกันแดดหรือว่าหมวกนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยถึงแม้ว่า จะไม่มีแดดแต่ก็มี ยู วี อยู่นะ
ยูวี
มีอยู่มีอยู่
จ๊ะ
ถูกต้องเลย
อ่า
อืม
ก็ปัญหาฝ้ากระก็ก็ก็จะตามมาด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
แล้วตัดภาพมาบังกับพี่มาวินใส่กันดำปีเลยนะตอนนี้
ครับ
ใช่ฉันก็
เฮ้ย
แต่อยู่
ห้องส่ง เย็นอยู่โอเค
indoor indoor โอเคได้ครับ
เออ indoor
ออกไฟเราก็ถอดถอดเสื้อออกเนาะ
ครับผม
จะได้ไม่ร้อนเกินไปครับ เรื่องของอากาศร้อนที่ต้องระวังในเด็กๆแล้วนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือการติดโซเชียลในเด็กนั่นเอง
อืม
ตอนนี้นะทาง TikTok เขามีฟีเจอร์ใหม่ออกมาครับ คือจำกัดการใช้งานของผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะฮะให้ใช้งานได้ไม่เกินวันละ
ค่ะ
หกสิบ นาที เพื่อลดปัญหาการติดโซเชียลในเด็กครับ ฟีเจอร์ใหม่นี้นะครับจะถูกใช้งานอัตโนมัติกับผู้ใช้งานที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับถ้าคนกลุ่มนี้เข้ามาใช้งานใน TikTok จนครบ หกสิบ นาที ก็จำเป็นที่จะต้องป้อนรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกนะครับและรับชมวิดีโอต่อได้ แต่ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าเพื่อปิดฟีเจอร์ดังกล่าวได้นะฮะซึ่งถ้าหากใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อย นาทีบน TikTok ต่อวันนะครับระบบจะให้ผู้ใช้งานถูกขอให้กำหนดขีดจำกัดการใช้งานบน TikTok ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับที่น่าสนใจคือฟีเจอร์นี้นะฮะจะอยู่ในระบบ Family Pairing ซึ่งผู้ปกครองจะสามารถควบคุมการใช้งานต่างๆของลูกหลานได้ครับโดยก่อนจะออกฟีเจอร์นี้นะฮะทาง TikTok เขาปรึกษากับทางทีมงานวิจัยทางวิชาการของโรงพยาบาลเด็กในเมืองบอสตันนะครับจากงานวิจัยบอกว่าการตระหนักถึงการบริหารเวลาในการใช้โทรศัพท์มือถือจะช่วยให้เรามีความตั้งใจกับการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นและสามารถจดจ่อหรือโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้มากขึ้นนะครับซึ่งคาดว่าฟีเจอร์ใหม่นี้ของทาง TikTok นะฮะจะเปิดให้ใช้งานได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับก็ต้องฝากผู้ปกครองช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะปัญหาการติดโซเชียลในเด็กก็ถ้าใช้ถูกวิธีก็ดีไปนะฮะแต่ว่าถ้าติดเยอะเกินไปก็ไม่ดีแน่นอนครับ
อืม ครับ ถูกต้องเลยนะครับ
อืม ไม่ใช่แค่เด็กนะ เราด้วยนะ
ใช่
อ่าใช่
นะจริงๆแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากเตือนนะฮะคือเวลาเราใช้มือถือเราแสงน้อยๆอ่ะ
เราด้วยเหมือนกันนะ อืม
ทำให้เราเป็นต้อลมได้นะ
อ
อืม
นานๆจอ
ืม
หมายถึงว่าห้องปิดไฟอยู่แต่ว่าโอ้โห
จอประสาทตาเสีย ใช่ห้องปิดไฟอยู่
แสงจากมือถือจ้ามาก
แสงใช่ใช่ครับต้องต้องระวังตรงนี้ให้ดีด้วยครับ
ต้องระวังไว้ด้วย ใช่แล้วครับ อ่ะ มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวนะครับ ของบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนครับ เขาได้วาง
ครับ
Roadmap พี ที จี Business Outlook สองพันยี่สิบสาม Drive for Tomorrow ครับ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนวาง Roadmap พี ที จี Business Outlook สองพันยี่สิบสาม Drive for Tomorrow เพื่อยกระดับสถานีบริการน้ำมัน พี ที และยกระดับการบริการผ่าน พี ที Service Master ครับ ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเพื่อความอยู่ดีมีสุขครับ พร้อมเผยกลยุทธ์การรุกตลาดของพันธุ์ไทย และแผนอนาคต ห้า ปี ขยายธุรกิจ Oil และ Non-Oil ให้เติบโต และยั่งยืนทุกมิติ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ธุรกิจ Oil ของ พี ที จี มีปริมาณการจำหน่ายน้ำมันสูงสุดเป็นประวัติการณ์จำนวน ห้าพั สามร้อยสิบหก ล้านลิตร เติบโตขึ้น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวสถานีบริการน้ำมัน พี ที ครบวงจร พี ที Max Park ศาลายา ซึ่งเป็น flagship รูปแบบแรกครับ ซึ่งภายใน ห้า ปีข้างหน้า บริษัทตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมี Retail Oil Market Share กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนสมาชิก Max Card กว่า สามสิบ ล้านสมาชิก และมีจำนวนสาขากาแฟพันธุ์ไทยกว่า ห้าพัน สาขาครับ พร้อมพัฒนาและมุ่งหาธุรกิจใหม่ๆ เพื่อใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศของ พี ที จี สร้างประสบการณ์ โอ ทู โอ ที่ไร้รอยต่อ รวมถึงการใช้ Data เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคครับ
ปีนี้จะเป็นปีที่ดีทั้ง oil non-oil นะครับ แล้วก็วันนี้เราค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับ สัญญาณของจะเป็นยอดขายนะครับ หรือเป็นเรื่องของตัวค่าการตลาด หรือเป็นธุรกิจจากตัว non-oil ที่ค่อนข้างมีบทบาทมากขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่ปลายทางก็คือทำอย่างไรนะครับ จะทำให้สังคมไทย จะทำให้คนไทย มีโอกาสที่ได้เรียกว่าอยู่ดีมีสุขครับ
เอาละค่ะช่วงหน้าดิฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ
ครับผม
ดีใจค่ะ
ครับ
เราจะมาพูดคุยกันสดๆนะคะ กับทีมนักแสดงจากซีรีส์เรื่องตินเต็มใจนะคะ ออกอากาศผ่านช่อง สาม ไปแล้ว สอง อี พี ด้วยกันค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ กับข่าวสามสีของเราช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันสดๆนะคะ กับนักแสดงเรื่องตินเต็มใจ ตอนนี้เขาอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรียงกันไปค่ะ จากด้านไหนดีคะจากด้านนี้แล้วกันค่ะใกล้ตัวดิฉันค่ะ
ก็สวัสดีครับผมแอนดี้นะครับรับบทเป็นเนมครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนิลินนะคะรับบทเป็นโดนัทค่ะ
สวัสดีครับไทเกอร์ครับรับบทเป็นน้องตินครับ
สวัสดีครับรันนะครับผมรับบทเป็นพี่ภาคครับ
พูดถึง character กันหน่อยดีกว่า
ได้เลย
เป็นยังไงบ้างคะ character เรา
คือของผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ร่าเริงสนุกสนานตลอดเวลาแต่ว่าเอกลักษณ์ของน้องเนมเนี่ยเขาเป็นคนที่คลั่งรักแฟนของเขา
คลั่งรักนะครับ
เป็นอย่างมากครับผม
หนึ่งอัตรานี้อ่ะ
แฟนของเขาก็อยู่ข้างๆตรงนี้นี่เอง
ครับ
เราก็รับบทเป็นนางข้างรักเหมือนกัน
ค่ะก็ character ของโดนัทนะคะก็จะเป็นคนที่พูดน้อยค่ะเป็นคนเรียบร้อยนุ่มนวลค่ะใช่แล้วก็จะแบบคอยรับมุกที่เขาหยอดมาตลอดประมาณนั้น
ม
โอเคครับ
ส่วนส่วนตินก็จะขี้อ้อนครับ
ตินนะครับ
แล้วก็ขี้ตออ่า
ต้องใครต้องใคร
ตอพี่ภาค
อ่า
ต่อเก่งต่อเก่งว่างั้นต่อเก่ง
ใช่ต้องตื้อครับต้องตื้อ
ครับ ครับ
ครับผมส่วนของพี่ภาคก็จะเป็นคนนิ่งๆ คูลๆไม่ค่อยพูดครับ แต่ว่าเวลาเขาพูดแต่ละครั้งเนี่ยก็เหมือนแบบปล่อยหมัดครับ เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก
อ่า
ใช่ไม่ค่อยรับรู้อะไรมากมายเท่าไหร่เวลาน้องน้องมาจีบก็ตีมึน
นี่
ทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะงั้นเล่าถึงเรื่องราวให้ได้ฟังกันหน่อยเผื่อใครหลายๆคนอยากจะติดตามกันต่อว่าหลังจากที่
ครับ
สอง อี พี on air ไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เรื่องราวเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับความรักของตินกับพี่ภาคครับ
ใช่ครับ
ตินเนี่ยอาศัยอยู่กับพี่ภาคตั้งแต่เด็กๆอ่าเพราะว่าแม่เนี่ยฝากอ่าเลี้ยงไว้กับอ่าบ้านพี่ภาคครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็โตมาด้วยกันพี่ภาคก็คอยดูแลเอาใจใส่จนแบบน้องก็เริ่มแบบ
ใช่
เอ้ย
เอ๊ะยังไง
ใช่โตมาก็คือเห็นพี่ภาคอยู่คนเดียวเขาก็เลยแบบเทใจให้พี่ภาคอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหโอ้โห
แล้ว แล้วยายตินเนี่ยเขาจะมี mission ของเขา
อ่า
ก็คือการได้แต่งงานกับพี่ภาคครับ
เป้าหมายเดียวในชีวิต
เป้าหมายเลย
เป้าหมายเดียวเพราะว่าผ่านไป สอง อี พี เนี่ยทั้งโอ้โหทั้งติงจะเต็มใจเติมใจเอาใจทุกอย่างแล้ว แล้วก็มี mission ในทุก อี พี ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่จะเอาชนะปรับจะดุดันไปเรื่อยๆเลย
ใช่
แล้วพี่ภาคครับ เมื่อไหร่จะใจอ่อนล่ะ
ก็ต้องรอดูในซีรีส์ฮะ
อ่าต้องรอดู
ก็จะใจอ่อนตอนไหนครับ
แต่อ่อนนะต้องมีอ่อนนะ
ใช่
อ่อนแน่นอน
อ่าโอเค
แต่ตอนไหนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่ไหนเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
มาที่น้องแอนดี้กับน้องนิรินบ้างดีกว่า เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับติน
ครับ
ใช่
แต่ว่ายังไงคือเขาบอกว่า อี พี แรกมาคือหวานมาก คนนึงหยอด คนนึงรับอ่ะให้พูดถึงคู่ของตัวเองหน่อย
ก็คือคู่ของผมกับนิรินเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับขั้วตรงข้ามของพี่ภาคกับ
ใช่
ใช่
น้องตินใช่ คือของเขาเนี่ยจะมีความแบบ shot feel กันตลอดเวลา แต่ของผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหวาน
ใช่แบบเป็นสีสัน
ใช่
ใช่
อ๋อ
อืมอืม
รักแบบเปิดเผย
ใช่
รัก
เปิดเผย
นะจ๊ะแล้วก็รักตอบเลย
รักแบบตะโกนอ่ะตะโกนอ่ะเออรักต้องบอกอ่ะแสดงออกชัด
สองคู่คือต่างกัน
ต่างกัน
ตินมีแบบว่าอิจฉาเขาบ้างไหมคือแบบว่านี่เขาก็หวานแล้วเรานี่คือยังต้องตามตื้ออยู่เลย
มีครับ มี เพราะว่าอยู่ในซีนก็คือหวานตลอดเนี่ยแล้วเราอ่ะก็คือแบบ
พยายามจะหวาน
แล้ว พยายามแล้วก็ใช่โดนช็อตช็อตด้วยหัวยุ่งมาแล้ว
โดนช็อต feel ตลอด
ๆได้นะได้นะเห็นภาพเลยครับแล้วพี่อยากรู้นะฮะว่าที่พี่ภาคเนี่ยยังไม่ใจอ่อนเพราะอะไรเป็นเพราะมีปมในใจหรือเปล่าเห็นจะมีตัวละครหนึ่งที่เป็นรักแรกออกมาด้วยนี่
ใช่ครับ
ยังไง
เดี๋ยวกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ที่เป็นรักแรกแต่ว่าปมเนี่ยจะเกี่ยวกับรักแรกไหมต้องไปรอดู อาจจะมีปมอื่นก็ได้ที่แบบซ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห หลายปมนะครับ
เยอะอยู่เหมือนกันครับพี่ภาคพี่ภาคเป็นคนกำแพงหนามากเหมือนกัน
หนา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 
แต่ไม่ใช่แค่ฝั่งพี่ภาคนะคะ เขาบอกว่าฝั่งคุณตินเนี่ยก็มีคนมาทำให้สับสนและหวั่นไหว
อืม
อี พี ต่อไปเนี่ยแหละครับ
จะเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่ จะเข้ามาอยู่ในใจเอ้ย
เออ เฮ้ย
ไม่ใช่
ในใจเลยเหรอ
แล้วพี่ภาคล่ะ
พี่ภาคมาอยู่ในใจแล้วยังไงอะแล้วจะจีบพี่ภาคต่อไหมอะ
ก็แบบ ก็เราก็เราอาตื้อเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมสักทีไงเรา
เออเออ
ตื้อมาหลายปีแล้วพี่ภาคไม่ใจอ่อนสักทีอะไร
ก็แบบเทเทใจอะไรอย่างงี้ไปหา
เออ
เออ
คนอื่นแล้วนะ
ไม่ง้อแล้วนะ
ไม่งอนแล้ว
อ่ะอ่ะเราเราเกริ่นๆมาได้ไหมว่าคนคนนั้นเขาจะมีข้อดี
เออยังไง
ข้อดียังไงที่มันพิชิตใจเราให้ไหวหวั่นได้อะ
โอ้ โหเงินก็คือ
เงิน
เงิน
โอ้โห
เงิน
อันนี้
เงิน
ถึง
รู้เลย
ก็คือฮะ
คือตรงประเด็นมากชอบอันนี้พี่ชอบ
พี่คนนี้เงินถึง เงินถึงแล้วก็แบบอูมารับมาส่งเราตลอดเลยด้วยรถ รถรถหรู
ครับ
รถหร
อะรถหูรู
ใช่ขับรถหรู
ใช่
เงินถึงใส่ใจ
แต่
take care
ใช่
เออ
ทุกอย่างโอ้อันนี้ไม่ได้เลย
พี่ภาคขับขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆไปรับอย่างเงี้ยแต่อีกคนเขามีรถ
ใช่หมดหมดหมด
sport car มา
โอ้โห
ใช
รับอะไรอย่างเงี้ยค่รับผม
เฮ้ย
ดันที่พูดมานี่ใจล้วนๆเลยนะ
เอาแล้ว ต้องรอติดตาม
ใจล้วนๆนะครับ
เรื่องของการ take care มันเป็นเรื่องของการ
ใจเพียวๆ เลยเออ
take care
ใช่
ใช่ครับเออ
เออ
เออแต่ก็ถือว่า feedback ดีมากนะ
ใช่ครับ
อ่า
on air มา สอง อี พี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ รู้สึกไงกันบ้าง แล้ว feedback แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้างกับ
ก็
เออ
feedback ที่ดีขนาดนี้
จริงๆรู้สึกว่า feedback เนี่ยดีเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ครับผมอย่างเพื่อนฝูงที่รอบๆตัวก็ทักมาว่าแบบเอ้ยดีนะดูแล้วน่ารักดีเคมีแบบว่าดูเราแบบสบายใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ครับ อ่าดูสนุกเนาะ
อืม
อืม
ใช่
และรู้สึกว่าเรื่องนี้น้องโยชิเล่นด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
อยากให้พูดถึงการร่วมงานกับน้องโยชิหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้องเก่งมาก
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออโอ้
เก่งแล้ว
น้องน้องเก่ง
นี่ไง
ก็สวยด้วยสวยด้วย
มากแล้วน้องก็ตั้งใจมากเหมือนกันครับ
สวยเนาะ
ครับสวยจริงๆ
ใช่ สวยจริงๆเราก็ทำกันบ้านทำกันบ้านดี
ก็
นะ
มากแล้วก็ช่วยสอนเราเยอะเหมือนกัน
อ่าคือทุกตัวละครก็จะแบบมีสีสันของตัวเองเนาะมาช่วยกันมาเติมกันให้เรื่องมันกลมกล่อมขึ้นมานะฮะ
ใช่ ใช่
อืม
อยากให้ทุกคนครับฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าเป็นยังไงจะดูอะไรต่อไปบ้างครับ
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องตินเต็มใจไว้ด้วยนะครับผมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยเพราะว่ากำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไม่กันตัว
ใช่
ก็จะเริ่มมีปมแล้วก็ประเด็นของแต่ละตัวละครเผยออกมาให้เห็นขึ้นเยอะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆฮะ
ครับ
อ่าอันนี้ฝากคู่เราแล้วฝากคู่เราบ้าง
อ่า
อ๋อ
เออ
ได้ค่ะ
หวานหวานแบบพี่หวานหวาน
<laughs> ค่ะก็นอกจากซีรีส์เรื่องตีนเต็มใจแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะจริงๆพวกเราก็มีร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องตีนเต็มใจเหมือนกันค่ะ
เออเลิศมากอยู่เป็นดี
เออ
ใช
อ่ะฝา
ดีดีดี
่
กเลยค่ะฝากอีก
เอาเสนอขายมาเลยค่ะมา
ก็เพลงนี้นะคะมีชื่อว่า
จะรักไม่รักก็บอกครับผม
อ่า
ค่ะ ก็ต้องไปรอติดตามเหมือนกันค่ะน่าน่าจะใกล้ๆออกมาแล้ว
อ๋อเลยครับ
อ๋อ
เอ
ครับผม
โอเค
อ
จะติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สำหรับ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะดูนะคะสามารถดูกันได้นะคะทุกวันจันทร์เวลา
ครับ
สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะทางช่อง
ครับ
สาม กด สามสิบสาม หรือว่าดูมือถือก็กด สาม plus กันได้วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสนุกสนานมากเลยขอบคุณมากจริงๆ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะคอยติดตาม อี พีสาม เลยนะ
ใช่ครับ
เออ ช่วงหน้านะคะเรามาอัปเดตข่าวไอทีกับพี่ซีชปวีกันค่ะ
ครับ ครับ
ตามข่าวเทคโนโลยีกับ Daily ซี ทรี ดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวันวงศ์ค่ะ ใครที่เป็นสายเที่ยวบ้างคะ ตอนนี้ถ้าใครมีแผนท่องเที่ยวในประเทศไทยนะ ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าทางดีป้าค่ะ ล่าสุดมีการเปิดตัวเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชัน Thailand Connect อันนี้เป็นการรวบรวมแหล่งที่พักโปรโมชั่นร้านอาหารไทยเอาไว้อยู่ในที่เดียวเลยค่ะ ไปดูแล้วก็ไปรีวิวกันดูค่ะว่าดีไหม
Thailand Connects เป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติที่เกิดจากความร่วมมือภาครัฐอย่างดีป้าและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เอาเทคโนโลยีอย่าง Big Data Blockchain และ เอ ไอ มาช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว เริ่มตั้งแต่เป็นศูนย์กลางของสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วไทยทั้งที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อเชื่อมต่อกับสตาร์ทอัพรวมถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งออนไลน์ออฟไลน์นี่ก็จะได้เข้าซื้อในรูปแบบ บี ทู บี ต่อมานะคะ การใช้เทคโนโลยี Blockchain และ Smart Contract ช่วยอำนวยความสะดวกกระตุ้นการใช้จ่ายเผื่อซื้อซ้ำนำมาสร้างแคมเปญการตลาดร่วมกับพันธมิตรธุรกิจอื่น สุดท้ายคือเป็นคลังข้อมูลท่องเที่ยวแห่งชาติที่นอกจากจะรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยว สินค้าบริการการท่องเที่ยว พร้อมใช้ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมและความชื่นชอบนักท่องเที่ยว รวมถึงประเมินแนวโน้มพยากรณ์ความต้องการล่วงหน้า เพื่อนำไปพัฒนาสินค้าบริการให้ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวนะในแนวทางของการสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยให้คนไทยเริ่มมีรายได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายหรือบริการส่วนนี้ให้กับแอปพลิเคชันที่ต่างชาติกำลังทำอยู่ ไปต่อที่เรื่องของวงการบันเทิงกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะ พาคุณผู้ชมไปดูตารางงานของศิลปินกับ Artist Calendar เพราะว่าใครอยากตามดาราศิลปิน ตอนนี้นะวงที่เราชอบมีการเล่นดนตรีคอนเสิร์ตที่ไหนมีเว็บไซต์ตารางศิลปินอยู่ตรงไหนบ้างไปดูกันที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Artist Calendar
มีจุดเริ่มต้นจากการที่คุณณัฐพงษ์นั้น อยากไปดูศิลปินคนโปรดเล่นสดแต่หาข้อมูลยากมาก ก็เลยปิ๊งไอเดียพัฒนาเป็น dashboard interactive ใครอยากรู้ว่าศิลปินที่เราชอบมาจากไหนมาเมื่อไรบ้าง ก็เข้ามาเลือกชื่อศิลปินเลือกจังหวัดเลือกประเภทงาน จากนั้นระบบจะโชว์ตารางออกมาในรูปแบบปฏิทิน บอกวันที่เล่นเล่นที่ไหน ประเภทงานเป็นแบบไหน คอนเสิร์ตร้านอาหาร ประกอบการตัดสินใจ ใครกลัวไปไม่ถูกดูแผนที่นำทางได้นะจ๊ะ นอกจากนั้นยังมีข้อมูลเบอร์ติดต่อไลน์อีเมลเพื่อจ้างศิลปินได้ด้วยค่ะ ส่วนศิลปินและแฟนคลับเข้ามาช่วยกันอัปเดตตารางศิลปิน เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อแฟนๆและศิลปินโปรดเข้าไว้ด้วยกันเลยค่ะ
ถึงจะเป็นแค่เว็บไซต์ beta แต่ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นกันได้ ไม่ต้องหาตารางงานให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ ส่วนคลิปหน้าจะมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตาม Daily ซี ทรี นะคะ แล้วกดไลค์กันผ่านช่องทางโซเชียลได้เลยกับข่าวเทคโนโลยีที่คุณชอบค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่ซีครับ
ครับวันนี้หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะฮะขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์นะครับและชุดพิธีกรจาก ซี พี เอช ครับเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ